Go, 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 go,
จองแล้วนะ ลูกเนี้ยจองแล้วนะ มัดเชือกแล้ว แก่แล้วนี่เอาเก็บไปขายแล้วค่ะ หรือว่ามีคนมา
โอ้ยบ่พอกันนางเอ้ยนี่แหละเข้ามาแบบนี้แหละอันนี้ก็จองมาเป็น
รับซื้อ บ่พอ
อันนี้
แถวเลย
อันนี้ครับทุกคนอยู่กับแมนวริศฟาร์มนะครับ
<laughs>
วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทุเรียนสวนทุเรียนที่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ สวนทุเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านไร่นะครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านเราเองครับ ก็ขับรถมาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นก็ตามไปชมกันเลยนะครับ
Still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
มีชื่อสวนบ่ค่ะ
เที่ยวเนาะไปตองดีนะ
ฮะ
ชื่อสวนนี่หยัง
เขาก็เรียกแต่สวนแม่ละมุนแม่ละมุน
สวนแม่ละ
สวนแม่ละมุน
เข้าไปอยู่
มีวิธีปลูกจั่งใดค่ะ ได้เอาอิหยังรองพื้นบ่รองหลุมบ่
อีรุ่นนี่ขุดลึกๆแล้วก็ขุดกว้างๆแต่ว่าแบบดินมันขยายรากได้นะ
อืม
วิธีปลูกนะเองอีรุ่นแรกนั่นใส่ขี้งัวเด่นเข้าขี้งัวก็ดิน
อืม
เข้าขี้งัวก็ดินก็ต้องทำสแลมให้มันได้นาง
ครับ
ไม่ทำสแลมไม่ค่อยอยู่หรอก
แต่ต้องประคบประงมอยู่เนาะอยู่พอสมควร
อืมอีอีปีแรกปีสองนี่น้ำวันเว้นวัน ต้องให้แต่ว่าที่ข้างล่างเองก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะปลูกได้ขนาด
อันนี้ก็ทำสมมุติว่าเป็นต้นสิแล้วก็จักปีครับอายุของเขาเนี่ยครับเขาจะเก็บได้
โอ้ถ้าเขาเก็บได้ก็ยี่สิบสามสิบปี
สามสิบปี ไอ้ที่เห็นเขากันอยู่อยู่จันทน์อยู่ระยองอยู่ต้นสูงๆอะครับ
มัน ใช่ใช่ยี่สิบสามสิบปีอันนี้บ้านเองน่ะ
จน
อำเภอเองมันเป็นของใหม่
ที่เขาเฮ็ดบันไดขึ้นไปเก็บเลยอะครับ
ใช่ของเองมันเป็นของใหม่
อำเภอ จ้ะ
ครับ
เพิ่งเพิ่งเริ่มมีอืม
เรายังไม่เก่งคือเขาดอกใช่ ไม่เก่งคือเขาอันนี้แม่ก็เพิ่งจะไปรู้มา ไอ้มันที่เป็นตะขาบน้ำขาวๆนะนะนี่บอกไหม
ครับ
มันเป็นตะขาบแบบเนี้ยเนี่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 ยแล้วที่นี่มันก็รัดต้น รัดต้นเองเนี่ยรัดจนว่ามันขยายต้นไม่ได้มันก็มีตายหลายต้นเองไม่เคยรู้เลยเองมือใหม่เนาะ
มันมันก็เป็น
อ๋อ
ใช่
ประสบการณ์เนาะครับเนี่ย
แล้วเองมันมือใหม่ที่ให้เก่งไม่เก่งดอก
มือใหม่ครับ
ที่นี่อันอันต้นตายนี่เองก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันจะมีรากเน่าโคนเน่ามีอีหยังตัวอีหยังนะยาย
ครับ มันมันก็ทุกอย่างนะครับเนาะแม่เนาะมันต้องมันต้องศึกษาครับ <laughs> ลองผิดลองถูก
พอทำแล้วเองถึงรู้ นั่นเด้ อีปีแรกนี่งามไม่รู้เรื่องดอก
ครับ
ปัดพอใหญ่มาแล้วเอ้าทำไมยังมีอันนู้นอันนี้มาเรื่อยหลายโลกมาเรื่อยเองก็ศึกษาไปเรื่อยเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าได้มันแก่แล้วนี่เอาเก็บไปขายแล้วค่ะ หรือว่ามีคนมารับซื้อ
โอ้ยบ่พอกันนางเอ้ยนี่แหละเข้ามาแบบนี้แหละอันนี้ก็จองมาเป็น
บ่พอ
อันนี้
แถวเลย
อันนี้อันนี้คือจองไว้หมดเลย
<laughs>
ยังไม่หมดดอกแต่ว่ามันมีแบบแบบปากช่องนั่นที่พี่น้องกันเคยมาเอาน่ะก็จองไว้สองหมื่น
ยัง
นั่นไง
นะ
ครับ
เขาจองเป็นต้นเลยนะ
ในอำเภอเฮาน่ะก็จองเป็นต้นนะพวกปากช่องก็มาเอาต้นมา
อ๋อ จองเป็นต้นเลย
อันนี้จองคือจองไว้แล้ว
ไว้เลย เออไม่พอกัน
<laughs>
พอขาย
แล้วราคานี่ขายแล้วแต่เป็นช่วงไหมล่ะค่ะ ราคาถ้า
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบคือออกจากอ๋อ
ใช่โอ้ยร้อยห้าสิบยืนพื้น
ยืน
ยืน
ปี
พื้นร้อย
พื้นร้อย
ที่แล้วก็ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ อืม
จ้ะ
ค่ะ
มันจะสุกที่หลังแถวจันทร์
เอาไปก็
ใช่ใช่
แถวจันทร์แถวระยองเนาะค่ะ
ใช่ ซุกที่หลังของเขาหมดแล้วของเองก็ซุก
อืม
โอ้
พอหลังจากของเอก
นั่นน่ะอยากออกฟิล์มนั่นน่ะ
เออได้ได้ <laughs>
อ่าอ่าเจ้าของสวนนี่มามาเร็ว แล้วทุเรียนโอ้หมอนทองดิ
อืม เออจะมาถ่าย มาถ่ายรูปทุเรียนเอาเลย ที่เดินถ่ายเดินอะไรก็เดินเล่นรถ
เพิ่งจะขายล็อตแรกเลยบ่ครับเนี่ย
รถแรกยังไม่ได้ตัดเลยดิรุ่นรุ่นแรกเดี๋ยวนั้น
อ๋อรุ่นแรกเลยจะ
รุ่น
เออ
เพิ่ง
แรก
ของปีนี้ของปีนี้เออใช่
จะตัด ของปีนี้ อืม
แต่ว่าเป็นเป็นลูกหมาสามปีแล้ว
อ่า
ที่แบบ
หมดจากต้นนี่ครับเนี่ย
แปลงนี่มันรวมทั้งแปลงน้อยอันสามสามแถวนั่นน้ำอันแปลงนั่นประมาณสี่ปีนั่นแหละอีแปลงที่
อ๋อ อ๋อที่ฟังคุณสุดๆน่ะ
เออนั่นแหละ มันร้อยเจ็ดสิบต้น
มีแต่หมอนทองมาค่ะ
ใช่นี่เจ้าหมอนทองก้านยาวบ่หลายต้นหรอก
อืม
แมวเอาพันธุ์มันมาจากไหนเนี่ยครับ
อำเภอขลุง
เพื่อคุณอยู่ไหนนะ
อำเภอขลุงจังหวัด
จังหวัดจังหวัดไหนโอ้อยู่จันทน์
จันทบุรี
อยู่จันทน์
มาจากจันทน์ทุเรียนมาจากจันทน์
มันเป็นแหล่งที่เขาผลิตพันธุ์ขายเลยนะ
อ๋อ
เคย บ่พอขาย
ไม่พอขาย <laughs> อันนี้คือเขาจองมาแล้ว
ก็พ่อขาย
อันนี้เขาจองไว้ยัง
อ๋ออันอันอันต้นยังกันนี่ก็มีคนจองแต่ว่าบ่ได้มัดคือคือใครจะ
แต่
อ๋
มาเอา
แต่แต่เกิดมันโตแบบทั้งหมดนี่ก็สิสิพ่อให้
อ
โอ
ดอกเนาะแม่เนาะ
้
ทั้งหมดเลยเนี่ย
ได้หลายนั้นนี่เนาะ
ร้อยกว่าต้นร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบเนื้อที่ก็สิประมาณ
หลาย ร้อยเจ็ดสิบ
จักไร่แม่นี่
พูดมันไปพุ่นน้ำได้ล่ะนี่เห็นเห็นโค่นต้นมันน่ะนะ
ครับ
อ่าโค่นต้นที่สูงสูงนั่นน่ะ
อ่าครับ
อืม
ปลูกไปตามภาษาคนเฒ่า
พูดถึงดิน ดินมันก็บ่ได้มันต่างกันกับดินแถวบ้านเราเลย
ดินมัน
เหมือนกันกับบ้านเราปะ
อืม
ดินเดียวกันแหละนางมันอยู่กับเองบำรุงกับต้นพันธุ์ที่
อยู่ มัน
เออ
เอง
อยู่ที่เรา
แล้วเขาเขาบ่รู้จักวิธีรักษาเนาะ
เราบ่รู้วิธีปลูกมากกว่าวะ
บ่รู้จักวิธี
เองเองขุดให้อันนี้อันที่ปลูกนี่ขุดให้มันกว้างเม็ดนึงอะไรเม็ดนึงพอเวลารากมันออกมาการขยายของมันจะดีนะ
ให้ทุกคนดูดินนะครับ
มันจะขยายดีนะอันนี้ดินเชิงแน่นในทางในเป็นดินดาน
อืม
แล้วระบบน้ำแม่ก็บ่ดีแล้วเนี่ยก็ซื้อ
แม่ใส่น้ำยังนี่ครับ น้ำบาดาลบ่
ใช้น้ำบาดาลปั่นลงมาเลย
อ๋อบาดาล
น้ำบาดาลอย่างเดียว
แม่บ่ได้ขุดบ่อไว้เลยบ่ครับ
ตอนปลูกแรกๆนี่รด รดน้ำทุกมื้อบ่ค่ะ
ถ้าช่วงเล็กๆควรจะลดบ่อย
อืม
แต่ใหญ่แล้วก็อาทิตย์หนึ่งสองที่หรืออะไรเงี้ย
คุณรักไทยกับรัก
อาทิตย์หนึ่งสองที่หรือสามที่
<laughs>
โอ้ไป
นี่ดูบรรยากาศดูนี่
เออวิวสวย
ฝั่งนู้นจะเป็นอำเภอซับใหญ่ใช่ไหม
บ่รู้อะ
บ้านนา
บ้านนาอ๋อเป็น
บ้านนา
สับใหญ่ละเว
บ้านนา ซับนาบ้านใหญ่อำเภอละเว
เออเห็นเมิดเลยน่ะนี่ทั้งนุ่นละเวตรงนี้สับใหญ่เนี่ย
อ่าชัยภูมิ ครับ
กังหันลมตอนคืนไฟแดงเมิดเลยแถวน่ะ
อืม
อืมโอ้วิวดี
อืมดี พากัน
อนาคตมันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะแม่
เอาเขามาสวนอะโวคาโดเขาก็แวะเขามา
เขาให้เขาไปเบิ่งบ่ค่ะ
ครับ
ได้สวนอะโวคาโดเขาได้นะ
สวนอะโวคาโด
เขาเปิดอยู่
อ๋อ จ้ะ
เขาก็ขอไปนี่เขาได้อยู่มีคนอยู่นั่นประจำอยู่
อืม
นี่ก็ต้น อันนี้มันออกที่หลังดอกลาเนี่ย
มันก็แล้วแต่ต้นเนาะแม่บางต้นมันก็ดกเนาะบางต้นมันก็
เออมันดกอันนี้อันนี้ปีกายปล่อยมันดกโคตรเนี่ย
ครับ
เนี่ยปีนี้ไม่ได้เพราะว่าการฟื้นตัวของมันไม่ได้อันนี้ต้น
อ๋อ
อ๋อ
ต้นนายอำเภอ
ปล่อยปล่อยให้มันดกบ่ได้บ่ค่ะ
มันเกินกำลังของมันไงยี่สิบลูกอะไรเงี้ย
อืมต้องตัดออก
ใช่
ต้องตัดออกเลือกลูกไว้
ต้องตัดออกใช่เรื่องเอาพอสมควรนะเขา
ปีนี้บ่ได้ลูกเลย
ปีนี้ไม่ได้ลูกได้ปีกายน้ำอำเภอเราเหมาไว้ต้น น้ำอำเภอก็
คุณเอาห้อยขวัญนั่นเพียงคุณนะ
ขอปุ๊บ
เออ
ขวัญตัดคุณน่ะเห็นบ่
คุณนะ
น้ำอำเภอเราเหมาไว้ปีนี้บ่ได้ลูกเลยมันดกหลาย
อ๋อนี่บอกขอนมันแม่นบ่นี่
เออ
อืม
นี่นี่นี่
มันโดกขึ้นไปหน่อยโอ้หมูมาเห็นว่าโอ้ทำไมมึงไว้ดกเฮ้ยกูตัดไม่ทันแต่งไม่ทัน <laughs> ยังกันนี่ดิ ถ้ายังกันนี่มันก็
อันนั้นที่มีเชือกผูกต้นนั่นคือจองไว้แล้วแม่นบ่
ถ้าเชือกสีแดงนั่นเขาเหมาต้นเอาไว้
เขาเหมาต้นอ๋อ
ใช่แต่ยังกันนี่แม่โยงเอาไว้บ่ให้มันร่วง แบบนี้บ่ให้มันร่วง
อ๋อ
นี่เขากันมันร่วงเฉย
แต่คนสั่งน่ะก็สั่งหลายอยู่สั่ง อันคนนั้นก็สั่งคนนี้ก็สั่ง
ลูกนี้ก็สิประมาณ
แต่ว่าบ่พอขายดอกนางบ่พอขาย
ลูกนี้ก็สิประมาณสอง
โอ้ยดีเนาะ
สองโลกว่าสามโลพุ่นละไว้นี่
ปลูก
นี่มาดูไกลๆยังมีบ่แม่นบ่มีคนเข้ามาเด้
บ่พอ
นั่นมีสองลูก
ลูกใหญ่คัก
เนี่ยลูกใหญ่เลย
โอ้ยหน่วยใหญ่สามหน่วยเนี่ย
ใครมาก็มาหัวเราะแต่อีต้นนี่แหละ
ป๊าดลูกเนี่ยสองลูกนี่สิบโลพุ่นนี่เนี่ย
ต้นใหญ่ นั่นแหละ
เขามาหัวเราะแต่ต้น
คุณน่ะทั้งหน่วยอยู่ทั้งหัวคุณน่ะ
เนี่ย
มันมันเป็น
แม่น
หัวหน้า
ทุเรียนทุเรียนใหม่เปลือกเช่นที่ไหน
ครับ
ใหญ่คัก
ใหญ่ครับใหญ่นะอันนี้เพิ่นจองแล้วนะแม่เนาะคันจัง
นี่ต้องมาดูทางนี้นายนี่ก็สวย
อ๋อเชือกแดงนี่มัดจองไว้แล้ว
เนี่ยเพิ่นจองแล้ว
อันนี้โจบ่อันเชือกแดงนี่อันแม่มัดเอาไว้บ่ให้มันร่วงแต่อีลูกเนี่ยภาษาก็จองมันจะมัดแบบนี้
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
มัดทวนแล้ว
อ๋อจองนี่คือ
อ
วัดทวน
อันนี้ อันนี้คือลักษณะที่เขาจองนะเขาจะปลูกโบอย่างนี้
มัดทวน
<laughs> มีคนจอง
นี่ต้องมาถ่ายทางนี้นางนี่ทางนี้ผู้ใหญ่ๆเลย
แม่บอกว่าไม่พอขายนะครับ
อืม ไม่พอขาย
บ่พอขาย
มึงบ่พอดอกนายบ่
ไอ้ที่เบิ่งทั้งสวนนี่คือบ่พอขายคือเขาจอง
มีคนจองหมดแล้ว
บ่ได้ไปขายข้างนอกเลยนะครับทุเรียนสวนนี่บอกไปเลยว่าต้องจอง
มันนั่นอิ๋วมาจากลูกอิ๋วมาเจ็ดลูก
เจ็ดลูก
มันนะเนี่ยคนนี้มาจองเยอะลูกมันนะ
ที่นี่ เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเออคนเดียวนี่คนนี้คนเดียวเจ็ดลูก
ที่นี่อบตว่าจะเข้ามาก็ยังไม่ทันได้เข้ามาเพราะว่ามันฝนตกพอดีอบต
เออ
นี่
อ๋อ
นู่นลูกนู่น แล้วก็ต้นนู่น
มันเดินกันทั่วป่า
แล้วก็ต้นนู่น
อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิก็ถือเป็นจังหวัดน้องใหม่ที่สามารถปลูกทุเรียนได้ มีหลายสวนค่ะที่ปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกผลไม้อย่างอื่นอีกมากมาย แต่วันนี้เราก็ได้พาทุกคนมาชมแค่สวนทุเรียนนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องวริศฟาร์มด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope.